สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ที่กำลังเข้ามาติดตามรับชมแล้วก็รับฟังทางช่องล็อคกิ๊กพารวยอยู่ขณะนี้เนาะวันนี้ก็มาพบกับล็อคกิ๊กอีกคือเก่านะคะ ล็อคกิ๊กก็จะมีแนวทางลาวพัฒนาของล็อคกิ๊กมาให้พ่อแม่พี่น้องได้ติดตามอีกคือเก่ากราบขอโทษขออภัยเด้อสำหรับเมื่อคืนที่ผ่านมาที่เลขล็อคกิ๊กบ่เข้าบ่ปังเนาะกราบขอโทษขออภัย เอฟ ซี แฟนคลับหลายๆเนาะให้โอกาสล็อคกิ๊กอีกหนึ่งจากเทื่อหนึ่งเนาะสำหรับมื้ออื่นแนวทางตัวเลข ตามล็อกกิ๊กว่าซั่น เอฟ ซี ว่า อะตามล็อกกิ๊กซะส่วนหลายก็เลย ได้นำ เซียนอื่นบ่หลายเนาะค่ะกะ กราบขอโทษหลายๆเนาะค่ะแล้วก็กราบขอบพระคุณเนาะค่ะกราบขอบพระคุณได้ยินว่าติดตามแนวทางตัวเลขของล็อกกิ๊กว่าซั่น ล็อกกิ๊กก็ดีใจค่ะนึกว่ามันจะบ่มี เอฟ ซี แฟนคลับ ติดตามตัวเลขแนวทางของล็อกกิ๊กเนาะกราบกราบขอบพระคุณหลายๆเนาะค่ะเป็นกำลังใจให้ล็อกกิ๊กแค่นี้ก็ ดีใจแล้วเนาะดีใจหลายๆเนาะค่ะแล้วก็ ขอโทษอีกคือเก่าเนาะค่ะสำหรับตัวเลขแนวทาง เมื่อคืนที่ผ่านมาเนาะโอ้ยจักสิว่าจั่งใดเนาะค่ะกราบขอโทษหลายๆเนาะพอตามแล้วบ่เข้าเนาะ พอบ่ตามพัดเข้าเนาะค่ะเอาใหม่นะคะงวดนี้ วันพรุ่งนี้เนาะวันศุกร์ ศุกร์สุดสัปดาห์อาจจะมาอาจจะเฮงอาจอาจจะปังขอให้ปังๆมันๆเฮงๆหั้นล่ะเนาะกราบขอโทษขออภัยหลายๆเนาะ เลขบ่เข้าบ่ปังค่ะตัวเลขทุกตัวเนาะค่ะเอามาเป็นแค่แนวทางล็อคกิ๊กก็ อยากให้พ่อแม่พี่น้องโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและก็รับฟังเนาะกราบขอบพระคุณหลายๆเนาะค่ะที่เข้ามากดไลค์กดแชร์บ่ว่าสิเป็น เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่กราบขอบพระคุณหลายๆเนาะค่ะที่บอกว่า เคารพและนับถือทั้งมาดามแล้วก็ติดตามของล็อกกิ๊กกราบขอบพระคุณแทนมาดามพร้อมเนาะแล้วก็ กราบขอบพระคุณ เอฟ ซี แฟนคลับ หลายๆเนาะค่ะค่ะเดี๋ยวเราไปเบิ่งตัวเลขแนวทางของเลขล็อกกิ๊กต่องวดกันเลยค่ะ ค่ะนี่ก็จะเป็นตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาของเลขล็อกกิ๊กเมื่อคืนที่ผ่านมาเนาะค่ะสำหรับวันพุธ วันพุธที่สิบสามที่ผ่านมาเลขบ่เข้า เลขหลุดไปอีก หนึ่งงวดเนาะค่ะ เลขหลุดไปหนึ่งงวดกราบขอโทษขออภัย เอฟ ซี แฟนคลับเด้อที่ว่า ตามแต่เลขล็อกกิ๊ก ว่าซั่น เลยบ่เข้าสำเนางวดนี้งวดหน้าเอาใหม่คือเก่าเด้อ เอฟ ซี จั่งใดก็ติดตามล็อกกิ๊กอีกเหมือนเดิมเช่นเคยเด้อค่ะ <laughs> เลขบ่เข้าบ่ปังกราบขอโทษขออภัย ก็กราบขอโทษขออภัยหลายๆนะคะสำหรับเลขบ่เข้า งวดที่แล้วเข้าแต่ตัววิ่งเนาะค่ะ เข้าตัววิ่ง งวดก่อนก็ตัววิ่ง ตัววิ่งตัวรูด งวดนี้บ่เข้าจักตัวเลยเนาะค่ะ ตัววิ่งก็บ่เข้า ตัวรูดก็บ่เข้า ตัวเน้นตัวเจาะก็ผ่านเนาะค่ะ กราบขอโทษขออภัยณที่นี้เนาะค่ะสำหรับ เอฟ ซี แฟนคลับผู้น่ารักทุกท่านเนาะค่ะที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ล็อคกิ๊กเราบ่หมานบ่เฮงเนาะงวดเมื่อคืนที่ผ่านมา งวดหน้าเนี่ยเอาใหม่เนาะค่ะสำหรับคืนพรุ่งนี้ลาวพัฒนาสองทุ่มครึ่งเนาะ เอาขอ เอาตัวเลขแนวทาง ของล็อคกิ๊กไปไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของพ่อแม่พี่น้องอีกจักเทื่อหนึ่งเนาะค่ะ เพื่อจะงวดเว้นงวด งวดนี้อาจจะปังก็ได้เนาะค่ะ บอกให้กำลังใจแนวทางเจ้าของเนาะค่ะแล้วก็ให้กำลังใจ เอฟ ซี แฟนคลับ เอาพอหอมปากหอมคอเนาะค่ะ เอาไปเป็นแค่แนวทาง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและก็รับฟังเด้อค่ะ ครับขอบพระคุณหลายๆนะคะ ที่เข้ามาติดตามให้ล็อคกิ๊กเหมือนเดิม ค่ะต่องวดเนาะ งวดเก่าผ่านไป งวดใหม่ก็จัดคือเก่าเนาะค่ะสำหรับ เอฟ ซี แฟนคลับของล็อคกิ๊กกราบขอคะแนนเสียงกับ เอฟ ซี แฟนคลับนี่แหละค่ะ <laughs> เลขบ่เข้า เราต่อบ่ไปตะ เราสั้นๆคำเว้าก็สั้นบ่มีหยังสิเว้าเนาะค่ะ เอฟ ซี ขนาดเลขเข้าเลขปังเลขเข้าก็ยังเงินเว้าบ่คล่องอยู่เนาะ <laughs> คันแล้วส่วนเลขบ่เข้าจักสิส่ำใดเนาะค่ะ ล็อคกิ๊กก็ โง่มาหม้องเก่าอีกคือเก่า กราบขอโทษขออภัย เอฟ ซี แฟนคลับ ค่ะนี่ก็จะเป็นตัวเลขแนวทางใหม่เนาะสำหรับมื้ออื่น มื้ออื่น ลาวพัฒนาของเลขล็อคกิ๊ก วิ่งรูดก็จะมีสามกับสี่ สามเอ้ยสองตัวหกหางมีสามห้าสี่ห้าสามหกสี่หก สามเจ็ดแล้วก็สี่เจ็ดเนาะค่ะอ่าตัวเน้นตัวจอของล็อคกิ๊กมีสามสี่ เอ้ยสามห้าสี่ห้าสามเจ็ดแล้วก็สี่เจ็ดนะคะโอ้ยเลขบ่เข้าแล้วก็เว้าลงหน้าลงหลังเนาะค่ะ งวดนี้ขอให้เฮงขอให้ปังเด้อสำหรับ เอฟ ซี ที่เข้ามาเบิ่งในมื้อนี้คลิปนี้นะคะ เลขเบิ้ลก็จะมีสามสามกับสี่สี่ค่ะ สามสามออกไปแล้วยังกลับมาอีกอยู่เนาะเผื่อมันจะมาอีกเนาะค่ะสำหรับเลขเบิ้ล สามตัวสี่ เอ่อสามตัวสี่หางมีสามสี่ห้าสามสี่หกสามสี่เจ็ดแล้วก็สามสามสี่เนาะค่ะ สำหรับลาวพัฒนาคืนพรุ่งนี้สองทุ่มครึ่งวันศุกร์สุดสัปดาห์เนาะ ขอให้เฮงให้มาให้ เอฟ ซี ที่ติดตามก็ขอให้เลขเข้าในเด้อ เลขเข้าเลขปังจะได้มีแนวเว้ากับ เอฟ ซี แฟนคลับเนาะค่ะ ไทยผสมลาว แนวเว้าเนาะ อืม ล็อกกิ๊กก็จะบ่มีมุกมีหยังคือหมู่คือเพิ่นเนาะค่ะ เว้าบ่คล่องบ่หยังก็อ่าแคปหน้าจอเด้อค่ะ แคปหน้าจอเอาแล้วก็เบิ่งคลิปล็อกกิ๊กให้จักหน่อยแหน่เด้อ เอฟ ซี แฟนคลับผู้น่ารักทุกท่านเนาะค่ะ กราบขอบพระคุณหลายๆอีกครั้งเนาะค่ะ ไม่ว่าจะเป็น เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ แล้วก็เพิ่งเข้ามา เพิ่งเข้ามาเบิ่งเป็นครั้งแรก กราบขอบพระคุณหลายๆเนาะค่ะ งวดนี้ให้ได้หลายกว่าค่าปลาทูเด้อสำหรับ เอฟ ซี แฟนคลับบ่ว่าสิติดตามเอ่อเซียนใดเนาะเลขมีที่มาเซียนเซียนหนุ่มซองสุวรรณแล้วก็มาดามแล้วก็เลขล็อกกิ๊กเนาะมักผู้ใดก็จัดผู้นั้นละเนาะค่ะ แฟนคลับผู้ใดก็จัดเอาผู้นั้นละเนาะเป็นตัวเลขแนวทางเนาะค่ะเราบ่รู้ว่าเลขสิเข้าสิปังแล้วเราล็อกกิ๊กก็บ่รู้ว่าเลขตัวใดสิเข้าสิปังหรือสิหลุด แต่ว่าแนวทางล็อกกิ๊กก็ให้มาก็อยากให้มันเข้ามันปังเนาะมันเป็นแค่แนวทางในการคำนวณของล็อกกิ๊กเนาะค่ะกราบขอโทษขออภัยเด้อถ้าเลขไม่เข้าไม่ปังกราบขอโทษหลายๆ ค่ะสำหรับมื้ออื่นเนาะขอให้ เอฟ ซี แฟนคลับทุกท่าน จงมีแต่โชคดีมีชัยโชคโชคมันมานเด้อมื้ออื่น ในคลิปนี้ ขอให้เฮงขอให้ปัง งวดหน้าปังปังเฮงเฮงมื้ออื่นนี่ล่ะค่ะกราบขอบพระคุณหลายๆค่ะที่เข้ามากดไลค์กดแชร์ให้ล็อกกิ๊กฝากกราบขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งเนาะแล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าเด้อสำหรับสำหรับมื้อนี้ก็กราบขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ